สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนทำร้านสปาโอลามากัน นี่นะเลือกบ้านหลังนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ เราอุ๊ยบัก รอแป๊บนึงนะทุกคน ต้องกดไม่มีบ้าน รอแป๊บนึงนะคะ เข้าใหม่
เขาพูดเขาเขาใจเขาไป
อืม นี่นะคะเราเสร็จแล้ว มา มา ให้ทุกคน
ฮะ
ไปหาบ้านที่ว่างๆนะคะ สมมติเราเลือกเป็นบ้านยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะ ก็เลือกบ้านหลังแรกนี้เท่านั้นนะคะ
เขาไป เพื่อง่วงเขาไปพิจารณาแล้ว
ก็สีเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ สีแต่เอ้ย เกือบ
พูดไป
กลัวบักมาก
ว่าเราผ่านข้าวนี่ล่ะ
งั้นพอได้แล้วนะคะแล้วก็
เอา
อันแก๊สมันบอก
ล็อกบ้านไว้ก่อนนะ มาทำกันเลยค่ะ
ไม่ละ
ตรงนี้นะคะ
เพื่อก่อนที่นั่น
ให้ทุกคนกดเลือกเลือกพับนะ
ไม่ละ
มา ทำควันกัน ก็น่าจะต้องกดตรงนี้นะคะ เพราะเราก็ไม่ค่อยรู้ นะ นี่ค่ะทุกคนแค่นี้มันก็จะได้ควันแล้วนะ
ได้ทุ่มเงินมา
ใช่ปะ
ได้ก็
แต่ถ้ามีคนเดียวพ็อปก็จะน้อยนะคะทุกคน ถ้ามีเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาต่อนะคะ เราก็จะอันดับแรกเราจะสอนทำแบบไม่มีเพื่อนก่อนนะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ อืม ตึ๊บ นั่งได้แล้ว โอ้โห ควันเยอะมาก อันนี้เลยก็จะ ที่ทำอะไรเนี่ยทุกคนเราจะไม่ได้ เท่าไหร่นะคะ
บอกแต่จำนวนที่เราจ่ายไปก็ห้าร้อยสี่
อันนี้นะคะห้องอะไรคอมเมนต์มาบอกหน่อยจำไม่ได้
ห้าร้อย มันสิรุดออกไปที่ละคนนะยังงงอยู่เนี่ยคือมันไปที่ไหน
เอ่มห้องซาวน่าเนาะ ที่ซาวน่า โอเค ที่ซาวน่านะคะ
ว่ารายซื้อมันเป็นพันนะพันหนึ่ง
ที่
แต่ละเฮือนกับผู้มีมาครับก็เอาเฉพาะผู้อยู่เนี่ย
ที่ซาวน่า
ผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์นะผู้ที่มาใช้สิทธิ์บางคนนะเขามาเขาก็เขาก็นับเอาเขาก็แจ้งชื่อมาเขาก็ว่ามันหายไปที่ละคน
ซาว ก็กดทำ
ห้าร้อย
อืม ก็หาเชื่อ
ผู้ชาย จะจ่ายเพื่อเองไม่ได้
เออว่าเท่านั้นละ พ่อละ มันสิพ่อบ่พ่อเออทำนี้ยิ่งทำนี้พอ เขาเรื่องน่ะ
อืม ที่ค่ะ
ที่ว่าเขาจะยิ่ง ไอ้
อืมต่อมานะคะก็จะ
นกทีมนกทีมแบบไม่ตาย
มาทำกั้นตรงนี้กันเลยนะคะ
ให้เอาจำนวนเบิ่งค่อยๆเบิ่งนะ
ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนเลื่อนจน
อืม
กว่าจะเจอตรง
เขาวงเงินท่านนี้ได้คนส่งนะไม่เลย
ไม่ใช่สิให้ทุกคนเนี่ย
ยิ่งไปทำนี้กะ
หาจนกว่าจะเจอตรงนี้นะไอ้ที่มันเป็นกล่องๆอ่ะ
ต้องมาเบิ่ง คนมัน ติดติดโดด
เดี๋ยวเราจะมาต่อแล้วก็อันนี้นะคะกดเลือกอันไหนก็ได้
ไม่แต่ไล่คือยิงมาอู้มา
ก็ให้มันบางนะคะ
หลังจากเฮือนไส้แดงมาแม่เราก็ไม่ได้ติดเลย
อันนี้
แล้วลูกเราก็สามคนสี่ทั้งเราเราก็ไล่ว่าเออสี่คนเออ
นี่ค่ะแล้วก็กดเลือกเป็นสีขาว
เขามาแน่นอนเขามาจอยเออพร้อมมือพร้อมเออ
กดตรงนี้นะคะ แล้วกดนี่เลย
ไม่ได้ซื้ออยู่
แล้วเราก็ทำอีกที่นึง
แจ้งเสือมือมือ
เออมันเอา
นะคะก็ทำให้มันตรงๆนิดนึงนะ
เขาก็ไปนั่งที่รถ กูกูยิ่งรถป่านนี้นะ
บี
เออกับโบเมนเฮาที่เปิดกันนะว่ะ
คือเบี้ยวมากเลยอ่ะ
มันถึงรอดรอดไปที่เรื่องคน
จะมีต่อ อี พี สองอยู่นะทุกคน
อืม ก็ต้องเอเทิร์นน่ะว่าไงเขา อี
เขาเขาเฮินข่าวห้างบอกคนนี้เนาะ
อี อีเซอร์อีโซ่หนึ่งมันไปที่เรื่องว่ะคนนะ
เมื่อกี้ก็ได้แล้วนี่
อืม มีห้าร้อยคนเนาะ ให้มันบุ่งเขาว่าเออกู้เฮิน
เพื่อนเราชอบเชิญ
อืม
ร้อยหนึ่งทำว่า
ตอนนี้เพื่อนเรามีสี่ร้อยกว่าคนแล้วเนี่ย
เนาะเนาะ
หลังจากที่โดนแบนแล้วคือหลังจากเพื่อนหนึ่งคนท้วนนะคะ
บ้านบุ่งนะ พ่ออย่างเอ้ามึงนะคนอย่างงงคู่ว่าร้อยสามสิบเก้าไปเบิ่งอีกอย่างมันมีเมตรนะไปเบิ่งกัน
ตอนนี้ได้โคตรเยอะเลย ค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะแล้วเราก็จะมาตกแต่งนิดนึงนะ
สองร้อยสามสิบเก้าคน บ้านบุ่ง
ตกแต่งเป็นน้ำพุแล้วกันนะ
บ้านบุ่งสองร้อยสาม
แล้วก็กดขึ้นไปชั้นบนกันเลย
อืม สองร้อยสามสิบเก้า หายไปที่ร้อยหนึ่งเบิ่งผิดบ่วะ
เอ้ยไม่ใช่สิ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำมันก็จะเป็นห้องน้ำธรรมดา
เอาขึ้นน้อยไปเนาะ
อืม
นะคะ
ร้อยหนึ่ง
ประมาณ แล้วเราก็
เอาอย่างเอา
นี่
แล้ว
ร้านสปานะทุกคน
แล้วไปอ่ำชื่อคือไปกูเฮินกูเฮินกันได้แต่ละคนอย่างว่าได้ซ้ำนี้ซ้ำนี้
อันนี้จะเป็นห้องแต่ง เป็นห้องนะคะ แล้วก็จะมีที่แต่งตัวด้วย ตกแต่งอย่างนี้นะคะ ค่ะ เสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง นะแล้วก็จะ นอกด้วยข้างนอกนะคะ เราก็จะเลือก
พูดว่าเอาพูดว่า
สร้างเป็นที่โยคะนะคะ
แล้วเร็วแน่ทาง
โยคะก็จะมีพรมแหละ
เออมีเอาที่แดงคือเอาหมด
ก็คือถ้าเป็นตอนกลางคืนก็น่าจะสวยนะคะ
เออเอา ที่แดงว่าเหมียวเนาะ แล้วก็คุยกับ
ไอ้กูมันเป็นการเอาเรื่องสมัยอ่ะเดี๋ยวเท่านั้น ตอนนี้
น้ำหอมเต็มนี้ก็คือแบบต้อง ต้องมีต่อนะคะ เพราะว่าเราจะชวนเพื่อนมาด้วยนะ
เพราะว่ามันเยอะกว่า
จะเลือกเป็นอันเดิมเลยนะ ติ๊กนะคะหรือเลือกเป็นอันนี้ก็ได้ เลือกเป็น ก็เป็นสีขาวเลยนะคะ จะตกแต่งยังไงก็ตกแต่งได้นะ
แล้วเป็นนางคุยครับเอ่อ
แค่เราจะมาสอนนะคะ
มี ผู้ใหญ่บางที่บอก
เดี๋ยวดูก่อนนะว่ากี่นาทีแล้ว
ที่บอก แม่เนี่ยคือมันสิได้ไปแล้ว
ก็จะ ตอนนี้ก็จะ
ไปเลยว่ะ
ขีดจำกัดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาต่อนะ
สท ค่อยสองค่อยเนี่ยไปเร็วคะแนนเนี่ย
ขีดจำกัดแล้วอะทุก
เพราะว่าคือ
คน คือทำได้แค่นี้ บ๊ายบายค่ะ
ดูสินค้า